ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย โอกาสของการบรรยายครั้งเดียวเป็นพิเศษเช่นนี้ อาตมามีความเห็นว่า ควรได้กล่าวถึงใจความทั้งหมดของพระพุทธศาสนา หลักพุทธศาสนาขั้นมูลฐานนั้น หมายความว่า มันเป็นหลักที่มีจุดมุ่งเฉพาะไปยังความดับทุกข์ ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปเพื่อดับทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านทรงปฏิเสธไม่ยอมเกี่ยวข้องด้วย ในสูตรที่มีอยู่ในสังยุตตนิกาย เล่าเรื่องนี้ไว้ชัดว่า เมื่อกำลังเดินกันอยู่ในป่า พระพุทธเจ้าท่านกำใบไม้ที่เรี่ยราดอยู่ขึ้นมากำมือหนึ่ง แล้วถามภิกษุทั้งหลายในที่นั้นว่า
ใบไม้ที่กำขึ้นมานี้ กับใบไม้หมดทั้งป่า มันมากน้อยกว่ากันกี่มากน้อย
ทุกคนก็เห็นได้ว่ามันมากกว่ากันมาก จนเปรียบกันไม่ไหว พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า
เรื่องที่ตรัสรู้และรู้นั้น มันมากเท่ากับใบไม้ทั้งป่า แต่เรื่องจำเป็นที่ควรรู้ ควรนำมาสอน และนำมาปฏิบัตินั้น เท่ากับใบไม้ กำมือเดียว
สิ่งที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนานั้น อาตมาอยากจะแนะถึงประโยคสั้นๆที่มีกล่าวอยู่ว่า สิ่งทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเรา หรือของเรา คราวหนึ่ง มีคนไปทูลถามพระพุทธเจ้า โดยทูลว่า
พระพุทธวจนะ ทั้งหมดที่ตรัส ถ้าจะสรุปให้สั้นเพียงประโยคเดียวได้หรือไม่
พระพุทธเจ้าท่านว่าได้ พระองค์ตรัสว่า
สัพเพ ธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
แล้วพระองค์ก็ย้ำลงไปอีกทีหนึ่งว่า ถ้าใครได้ฟังความข้อนี้ ก็คือได้ฟังทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้ปฏิบัติข้อนี้ ก็คือได้ปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้รับผลจากการปฏิบัติข้อนี้ ก็คือได้รับผลทั้งหมดในพระพุทธศาสนา สิ่งใดมีความยึดถือ หรือถูกยึดถือก็ตาม ว่าตัวกู ว่าของกูแล้ว สิ่งนั้นคือตัวทุกข์ ในสิ่งใดไม่มีความยึดมั่น ถือมั่น ว่าตัวกู ของกูแล้ว สิ่งนั้นไม่มีทุกข์